จะสอบ TGAT ต้องใช้อะไรบ้าง ติวคนเดียว ติวกับเพื่อน ติวออนไลน์ ติวในฝัน แล้วเนื้อหาที่ต้องอ่านล่ะ ปัง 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 แต่ถ้าคะแนนแค่ครึ่งเดียวก็เข้าคณะในฝันได้ แล้วจะอ่านเยอะแบบนี้ไปทำไม ใช้เซตนี้สิ หนังสือ TGAT หนึ่ง หรือ TGAT Eng พร้อมคอร์ส TGAT สอง การคิดอย่างมีเหตุผล และ TGAT สาม สมรรถนะการทำงาน บริการสุดปังของ OpenDurian TCAS ช่วยให้น้องๆสามารถอ่านทัน อ่านทัน อ่านทัน ตัดบทเรียนส่วนเกิน เหลือเฉพาะบทสำคัญ ตามสัดส่วนคะแนนที่ต้องการ เอาเทคนิคไปใช้ได้คะแนนฟรีๆ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยจะตีนะ <laughs> หนังสือ TGAT Eng เก่งตรงไม่จกตารีวิวเพียบ การันเตอร์ทูการันตีโดยครูพิวัน คอร์ส TGAT สอง และ สาม ติวตรงจุด เน้นเทคนิคทำโจทย์ เนื้อหาอัดแน่นเข้าใจง่าย โดยครูพี่ฟิล์ม จะสอบ TGAT ในเดือนธันวานี้แล้ว อยากเตรียมตัวสอบ TGAT ครบทั้ง สาม part ทักแชทสอบถามมาสิ ทักเลย ทักเลย บ๊ายบาย